ชีวิตจริงเป็นตำรวจยศใหญ่ ชีวิตนอกจอของผู้กำกับเทน สำหรับพันตำรวจเอกจตุรวิทย์ คชน่วม หรือที่เรารู้จักกันในนามผู้กำกับเทน ดารานักแสดงมากฝีมือจากสังกัดช่องมากสี ล่าสุดกับตำแหน่งพันตำรวจเอก เริ่มต้นชีวิตราชการด้วยการเป็นนายตำรวจ ติดตามพลตำรวจเอกวิสุทธิ์ กิติวัฒน์ อดีตอธิการบดีกรมตำรวจ พร้อมกับได้มีผลงานในแวดวงบันเทิงด้วยการเป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวยี่ห้อหนึ่ง ตั้งแต่ยังเรียนอยู่ในโรงเรียนนายร้อยตำรวจ จึงได้ย้ายเข้าสู่กองบัญชากองปราบ เพื่อเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่หน่วยงาน ส่วนทางด้านผลงานการแสดง เขาเริ่มรับงานแสดงตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ทั้งบทตัวประกอบและตัวหลัก รวมๆแล้วก็ประมาณ สามสิบ กว่าเรื่อง โดยความที่เป็นนักแสดงอิสระ สามารถเล่นได้หลายช่องหลายสังกัด และก็ทำให้มีโอกาสรับงานได้มากขึ้น แถมยังมีผลงานพัฒนาการแสดงในหลายๆบทบาทอีกด้วย ด้วยการรับบทตัวประกอบในละครโทรทัศน์และภาพยนตร์หลายเรื่อง จากเรื่องยุทธนาวี บางระจัน ศิลามณี เจ้าชายหัวใจเกินร้อย เรือร้อยเล่ ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภาคสามยุทธนาวี และอีกมากมายหลายเรื่อง ปัจจุบัน พันตำรวจเอกจตุรวิทย์ คชน่วม เป็นผู้กำกับเก้ากองบังคับการตำรวจน้ำ ถือเป็นผู้กำกับที่อายุน้อยที่สุด อีกทั้งยังเป็นดาราชื่อดังมีผลงานการแสดงมากมายอยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า สิบ ปี โดยก่อนหน้านี้ ผู้กำกับการคนใหม่จะรับผิดชอบหน้าที่ใน สาม จังหวัด คือตรัง สตูล กระบี่ โดยเดินทางไปที่จังหวัดตรังเป็นจังหวัดแรก และตนยอมรับว่าไม่เคยเดินทางมาภาคใต้เลย แต่จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด โดยเฉพาะการดูแลนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวตามเกาะต่างๆ พร้อมเน้นย้ำให้ตำรวจน้ำทุกคนมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มกับนักท่องเที่ยว โดยตนถือว่าการเป็นดาราจะทำให้มีประชาชนเดินเข้ามาหาได้ง่ายขึ้น ก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุด อย่างไรก็ดี หลายคนไม่เคยทราบมาก่อนว่า ผู้กำกับเทนทำหน้าที่เป็นตำรวจตัวจริง ทั้งนี้ก่อนที่จะมีคำสั่งแต่งตั้งเลื่อนยศ เจ้าตัวทำหน้าที่เป็นรองผู้กำกับการสาม กองบัญชาการกองทัพไทย ภาคอีสานเป็นตำรวจท่องเที่ยว เจ็ด ปี แต่ผลงานด้านการแสดงจะยังไม่หายไปไหน ก็จะมีอัปเดตออกมาเรื่อยๆ โดยใช้เวลาว่างไปเป็นนักแสดง และเมื่อไม่นานมานี้ ผู้กำกับเทนจตุรวิทย์ ก็ได้ร่วมแสดงฝีมือการเล่นละครร่วมกับนักแสดงสาว นุกสุธิดาและสาวเมบันทิตา ในเรื่องก่อนตะวันแลง และก่อนหน้านี้ ผู้กำกับเทนก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า มันเป็นหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบอยู่แล้วครับ สำหรับงานก็ไม่กดดัน เราทำงานตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายครับ ระบบการทำงานของตำรวจน้ำดีอยู่แล้ว แต่ผมมาช่วยเสริมเท่านั้นเอง เข้ามาดูในเรื่องเกี่ยวกับนโยบาย เป็นตัวกลางระหว่างผู้บังคับบัญชาและผู้ใต้บังคับบัญชาที่ทำงานอยู่ในพื้นที่ โดยรับนโยบายการทำงานจากผู้บังคับบัญชามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข ดำเนินการให้เข้ากับพื้นที่ที่เราอยู่